นะครับเราก็ได้มอเตอร์ไซค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เซารถจักรรถมอเตอร์ไซค์ได้เรียบร้อยแล้วเราก็สิเดินทางแล้วครับบัดนี้ อันดับแรกเราก็ต้องไป เติมซิมการ์ดเน็ตของลาวก่อนนะครับจังสิใส่ได้นะครับ ไปครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ สิไปฮอดเมืองใดบ้านใดมื้อนี้ ชมบรรยากาศเมืองท่าแขกไปน้ำนะครับนี่ครับ ขับรถทางขวาก็อาจสิ ตื่นๆแหน่จักหน่อยนะครับบ่คือฝั่งไทยนะครับเราต้องขับทางซ้ายนะครับ แต่มาพี่เราต้องขับฝั่งขวานะครับ บางเทื่อก็อยากหลงๆ <laughs> โอ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมันเหลือน้อยแท้ ปั๊มน้ำมันอยู่ซ้าย <laughs> ต้องรีบไปเติมน้ำมันก่อนนะครับอันดับแรกก็เติมเงินก่อนนะครับนี่ครับฮอดร้านโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็ต้องเติมเงินก่อนนะครับ เติมเงินเสร็จซิม เน็ตเอาซะก่อนนะครับ นี่ครับ เติมร้านเดิมนี่แหละครับ สบายดี ครับผมมาเติมเน็ต เติมซิมเน็ต
เจ้ามีซิมแล้วเนาะอายเจ้ามีเฮาแล้วเนาะ
มีแล้ว
บัตรบ่มีแล้วมื้อนี้ค่ะเขาเจ้าปิดหา
อันใดก็
อันเน็ตบ่มีมื้อนี้เขาปิดหา ฮ้านปิด ฮ้านปิดมื้อนี้เน็ตบ่มี
เน็ตบ่มี
โดยมีแต่ซิม มีแต่ว่าแนะนำให้อายอันไปซื้ออยู่ฮ้านนั่นฮ้านแบบขายของชำหั้นนะ ที่ขายบัตรเติมเงิน
อยู่นี่บ่ได้
โดยอยู่นี่ฮ้านเพิ่นปิดแล้วบ่มี
ว้ายไปเติมร้านใดเนาะบัดเนาะ
ฮ้านเพิ่นปิด บ่มีมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นวันชาติลาว
ในเมืองบ่มีอะไรเลยแม่นบ่ อยู่ในตัวท่าแขกนี่บ่มีเลยแม่นบ่
เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าฮ้านที่อันฮ้านใกล้ๆนี่แล้วเขาเจ้าปิดน่าจะมีอยู่เจ้าขี่รถไปอีกไกลๆเป็นฮ้านขายแบบของชำฮ้านขายขนมอะไรอย่างนะ
อ๋อ
มีให้กับเจ้าเติมให้ได้
เลยสี่แยกใหญ่ไปพุ่นบ่หรือ
บ่อันขี่ไปหน้อยหนึงจะมีเป็นฮ้านขายเครื่องแล้วเจ้าเข้าไปโลด
อ๋อ
น่าจะมีทุกฮ้านเป็นฮ้านบัตรเติมเงิน
แล้วปั๊มน้ำมันอยู่ไกลบ่
ปั๊มน้ำมันนี่ขี่ไปอีกหน้อยหนึง
อยู่ซ้ายมือ
อยู่เบื้องนั้นโดยบ่ไกลแนมไปก็เห็นเลย
อ๋อ ครับครับครับ
เลยแถววงเวียนเลยแถววงเวียน
ขอบคุณหลายๆ ครับครับ เอาเดี๋ยวไปเติมร้านทางนอกคนละสัก ซิมไอ้เน็ตหมดว่าซั่นเพิ่นว่าบัตรเติมเน็ตหมด ไอ้เพิ่นปิดร้านมื้อนี้นะครับ ร้านขายบัตรเติมเน็ต ผมก็ต้องได้ไปหาเติมตามร้าน ขายของชำนะครับตามร้านค้า อันดับแรกเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ นะครับก็มาเบิ่งร้านที่สองนะครับร้านเติมเน็ตว่าสิได้บ่นะครับ ว่าสิมี ซิมเติมเน็ตบ่นะครับ เอาสบายดีครับผม จะเติมซิมเน็ตได้บ่
ซิมเน็ตลักหยัง
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อนลักหยัง แกะเบิ่ง ที่นี่หันละครับ ผมซื้อมาเดือนที่แล้วนี่ละ ซิมอยู่ในหันละครับ
เสี่ยวซิมเก่าใส่โทรศัพท์บ่
ครับผม เก่าใส่เอา รหัสเติมมัน ครับ พอดีมาร้านนี้จึงได้นะครับร้านบางงานเพิ่นว่าซิมเน็ตเพิ่นเบิด เติมเน็ตได้แล้ว ต่อไปก็สิเติมน้ำมันละครับนี่ครับปั๊มอยู่ใกล้ๆนี่ครับ น้ำมันจะเบิดพอดีครับไงครับ เกียร์น้ำมันตก บ่กล้าขี่ไว้แล้ว ต้องเติมซะก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ เอาสั่งเต็มถังครับผม เติมน้ำมันก่อนนะครับท่านไปไกลบ่ได้ โอ้อากาศร้อนเนาะมื้อนี้ผู้บ่าว <laughs> อากาศร้อนขนาด นี่ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเต็มถังก่อนไว้ก่อนนะครับ เพื่อความไม่ประมาท นะครับ เป็นเท่าไหร่
60,000 กีบ
60,000 กีบนะครับเต็มถังนะครับ ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศเมืองท่าแขกของนะครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันศาสตร์ของเพื่อนนะครับวันที่2 ธันวาคมนะครับ ผมมาถึงวันศาสตร์พอดีนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งหน้าสู่พลเมืองมหาไชนะครับ หรือว่าเมืองยมราชพลครับ ชมวิวทิวทัศน์ภูเขาหินปูนสวยงามนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศภูเขาให้พ่อพี่น้อง FC เขาได้เบิ่งกันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากตัวเมืองท่าแขกนะครับ นี่แหละครับ ออกจากเมืองท่าแขกมาก็จะเห็น บรรยากาศวิวทิวทัศน์ภูเขาสวยงามนะครับครับ ภูเขาหินปูนนะครับ ออกจากตัวเมืองท่าแขกมาประมาณ เกือบ10 โลนะครับ ครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ ภูเขาหินปูนนะครับสวยงามนะครับ เรียงรายเลยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ถึงท่าฝรั่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาแวะเข้าไปชมท่าฝรั่งนะครับ แล้วก็จะชมออกจากท่าฝรั่งแล้วก็จะพาชมวิวทิวทัศน์ภูเขา ไปเรื่อยๆนะครับไปเมืองมหาชัย แล้วก็จะไปยมราชนะครับ ครับ วิวทิวทัศน์ภูเขา สวยงามมากครับนี่ครับ ปานอยู่ในเทพนิยายเลยนะครับภูเขาหินปูน แขวงคำม่วนนะครับ ผู้ใดยังไม่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวนะครับ เลยท่าแขกมาประมาณ10 โลนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ประมาณนี้ครับ สวยงามครับ วิวทิวทัศน์ภูเขานะครับ ภูเขาหินปูนนะครับ ภูเขาสูงชันนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ครับ นี่คือทางเขาถ้ำพระจันทร์ถ้ำปลาฝานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปชมเบิ่ง ถ้ำพระจันทร์นะครับถ้ำปลาฝานะครับ เส้นทางเข้าไปถ้ำพระจันทร์นะครับถ้ำปลาฝานะครับ เดี๋ยวเขาไปชมเบิ่งนะครับ ยังบ่เคยไปจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC เขาไปชมเบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆแล้วนะครับ มาแล้ว ต้องไปให้ถึงทุกที่นะครับ ห้วยน้ำใสดีขนาดครับนี่ครับ นี่เป็นทางลูกรังนะครับเนาะ ติดตาม เส้นทางการเดินทางของผมไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ผจญภัยไปนำกันนะครับ ถนนหนทางก็ ประมาณนี้นะครับภูเขาแนะทางลูกรังนะครับ หมามันแล่นนำรถอีแต๊กเจ้าของคนนะครับ <laughs> พากันไปใส่เนาะนี่เนาะ ยังอีกไกลว่าทำยังไกลวะ ทำยังไกลว่าทำ ว่าคือไปมันขี่น้ำแหน่หมานั่น <laughs> ยังอีกว่าไกลปานใดเพิ่นว่าครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับวิวบรรยากาศสวยงามมากนะครับนี่ครับ สงสัยใกล้จะถึงถ้ำแล้วนะครับ นี่ครับ วิวบรรยากาศ ภูเขาหินปูนนะครับ สวยงามอีหลีครับ นี่ครับ แต่ก่อนหมองนี่ก็ช่วงยามฝนก็จะเป็นหมอง ท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ ช่วงนี้น้ำแห้งแล้ว ช่วงยามฝนน้ำก็สิ เต็มนี่นะครับก็สิมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำ นี่ครับ บรรยากาศภูหินปูนนะครับ สวยงามอีหลีครับ นี่คือแขวงคำม่วนนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้มาก็เที่ยวกลับมาเด้อครับเด้อนี่ครับแขวงคำม่วนนี่สิมีภูเขาหินปูนสูงสั้น หลายลูกนะครับ น่าชมนะครับ ถึงสามแยกแล้ว ทางใดเนาะน่าจะไปทางขวานะครับทำเป็นทางสามแยก น่าจะไปทางขวานะผมว่า เอา ลองไปขวาเบิ่งนะครับ คิดว่าน่าจะไปทางขวานะครับ ผมก็บ่เคยมานะครับ ว่าจะถามคนก็บ่มีคนให้ถามแล้วนี่ เอาไปลองเบิ่งนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ นี่นะครับ วิวทิวทัศน์ภูเขา สูงนะครับสูงนะครับนี่ครับ จากถนนกันไปสูงนะครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศวิว ภูเขาให้พี่น้อง FC เขาได้เบิ่งกันนะครับนี่ครับ ภูเขาสูงสวยงามนะครับ เดินทางต่อนะครับ ยังมาถึงถ้ำนะครับ นี่ครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ภูเขาหินปูนสูงสวยงามนะครับ สูงใหญ่นะครับสูงสั้นนะครับ นะครับ น่าชมมากนะครับเป็นหินผานะครับ เป็นหินปูนหินหนาผาสูงสั้นนะครับครับ เขาลูกนี้ก็สวยงามครับนี่ครับนี่ครับ สวยงามขนาดเลยครับเขาลูกนี้เขาหินปูนลูกนี้ สูงโจโก้แล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับนี่ครับ ข้างใต้ก็เป็นสวนมันนะครับเป็นสวนมันเป็น ครับ บรรยากาศ วิว ภูเขา ลูกนะครับ งามจริงๆครับ เหมือนในเทพนิยายเลยนะครับนี่ครับ นี่คือแขวงคำม่วนนะครับ อยู่ในเขตเมืองท่าแขกนะครับ ตามเส้นทางนะครับเห็นภูเขาลูกใดสวยๆงามๆผมก็สิ รีวิวให้พี่น้อง FC เขาได้เบิ่งนะครับ เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยเฮานะครับ อยากมาเที่ยวนะครับแขวงคำม่วนนะครับ เป็นเมืองที่มีภูเขาหลายที่สุดนะครับ มีแต่ภูเขาลูกใหญ่ๆสูงๆสวยๆงามๆนะครับ ครับ มาเที่ยวมาชมได้นะครับ ครับ ภูเขาสวยงามดีครับ สูงใหญ่ ครับ เป็นภูเขาหินปูนนะครับ สูงใหญ่มากหือมาเลยนะครับ สวนยางก็มีด้วยครับนี่ครับครับ สวนยางพารากันก็มีคือกันนะครับ ครับ อยู่แถวนี้ก็มีสวนยางพาราคือกันนะครับ มีคนอยู่บ่นะ ทางไปทำบ่ครับนี่ ไปทำแม่นอยู่บ่ครับนี่ ทางไปทำยังนี่
ไม่ได้ไปทำครับ
เอา ไป
ไปวัด
วัดยังล่ะ
วัดจอมพรน่ะ
ทางไปทำทางใดสั่น
ไปทางโน้นอยู่ไกลมาแล้ว
โอ้ ผมมาผิดทางตัวสั่นมีบ้านคนบ่ต่อไปนี่
บ้านคนครับ
ไกลบ่
ประมาณ200 เมตรกับฮอดแล้วครับ
อ๋อแต่ทำอยู่ทั้งพุ่นเนาะ
ครับผม
แยกที่ผ่านมาแม่นบ่
ครับ
โอ้ขอบใจหลายขอบใจหลายครับ ครับครับ ไปเข้าไปชมบ้านคนก่อน แยกที่สองคุณบ่
ครับผม
แยกนี้ยังว่าแม่นต้องแยกที่สอง
แมนครับเลยลงไปอีกครับทางใหญ่พุ่นนะครับถนนใหญ่
โอ้ ถนนใหญ่
ไอ้ถนนแดงอ่ะ
ถนนแดงอ่ะ
มันจะมี เลี้ยวซ้ายไปทางโน้น
เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านนี่ยังก็บ้าน ข้างสร้างนี่ยัง บอกนั่นจะบอกบ้านข้างสร้างนี่ยัง
สร้างนะครับ
ขาสร้าง โอ้ผมมาผิดทางนะ อันนี้มีบ้านคนอยู่เนาะ มีหลายหลังบ่ เอาครับครับไปชมบ้านเพิ่นกันสั่น ขอบคุณหลายๆครับ แสดงว่าผมมาผิดทางครับ <laughs> บ่แม่นทางเขาทำครับอันนี้ทางไปบ้านคนครับ แต่ ก็ได้ชมวิวบรรยากาศภูเขาหินปูนงามๆนะครับ เอาได้มาแล้วก็เลยครับไปชมบ้านเพิ่นนะครับ เลยมาแยกแต่แรกพุ่นว่าซั่น <laughs> มาผิดทางแล้วนะครับ บ้านผาแหลม <laughs> อ่านผิดหรืออ่านถูกนะครับ บ้านผาแหลม อันนี้บ้านยังก็ครับนี่บ้าน
นาเส
ฮะ
บ้านนาเส
บ้านนาเส
แม่
โอ้ผมว่าเป็นทางไปถ้ำบ่แม่นเนาะ
ถ้ำมันอันนั้นทางพุทธถ้ำพระจันทร์ได้
อำเภอจันทร์ ไปนี่บ่
แม่
ไปเส้นนี้เลยบ่ครับ
ไปตุงเลย
บ้านนี้ทำยังอีกทำหนึ่งทำสร้างทำยังก็
ถ้ำอันนั้นอยู่เพทางเพทางนางสาง
แต่ผมเลยมาแล้วเนาะทางแยก
แม่น
อันนี้ทำพระจันทร์ไปทางนี้
ถ้ำพระจันทร์ไปชื่อเลย
ยังไกลบ่ครับ
ยังมุ่ง10 ลักนี่แหละหักทางแดงนี่แหละไป
โอ้10 หลักดิ ไกลเติบตัวซั่น
เออไกลเติบ
ครับครับครับ โอ้ผม
เที่ยว
มันมีถ้ำพระจันทร์กับถ้ำหยังเกาะ
ทำพระ
ถ้ำพระบ่
แม่
ทางใดอะถ้ำพระน่ะ
แม่แว่เข้าอันบนนางช้าง
บ้านข้างสร้างน่ะบ่
แม่
โอ้ ตัวนั้นใกล้บ่ตัวนั้น
ไกล
โอ้ครับครับผมเลยมาแล้วบ่ได้ถามคนเนาะผมนึกว่ามาทางนี้ผมก็ดิวมาเลย
ถ้ำพระจันทร์ทางนั้น
เจ้ คนไปเที่ยวหลายอยู่บ่ถ้ำพระจันทร์นี่
หลายธาตุมาพรนี่
ฮะ
ธาตุไปธาตุแล้วก็ไปธาตุ
ธาตุหยัง
ธาตุอันพระอันพระเจ้าเอิ้นธาตุอันนั้นนะ
โอ้ไปอยู่บ่เนาะคือยังไกลแท้เนาะ
ไกลเติบ
<laughs> ไกลเติบเนาะ
ทางแดงไม่ได้แหละ
ทางแดงเนาะ
แม่
โอ้ย ยันบ่ ไปเดี๋ยวคือยันกลับไปเบิ่งถ้ำช้างพุ่นล่ะคือ ครับครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวผมกลับคืนไปพุ่นละ มันยังไกลโพด บ้านเพิ่นนะครับ อยู่ตีนเขานะครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ กลับคืนครับผมบ่ไปซ้ำของถ้ำพระจันทร์ <laughs> เพิ่นว่ายังอีก10กว่าหลัก ทางลูกลัง ถ้ำช้างกายมาแล้วนะครับ นี่นะครับทางไปถ้ำสร้าง ทางไปถ้ำช้างนะครับผมเลยไปพุ่นนะครับผมไปผิดทางนะครับ <laughs> ไปผิดทางที่จริงต้องไปทางนี้นะครับ นี่ครับทางนี้ทางไปถ้ำนะครับ เดี๋ยวมาแล้วครับไปเบิ่งยักษ์ข้าวนะครับ เมื่อกี้ผมไปทางพุ่นนะครับ อันนี้ บางงานผมไปผิดทางนะครับ มาทางนี้จะแม่นทางไปถ้ำ เสียเวลาไปหลายเติบครับ ขอถามแหน่ทางไปถ้ำบ่นี่
โดย
ไกลบ่
บ่ไกลปานใด
จักหลัก หลักปลายบ่ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ ไปบางหันไปผิดทางเลยไปพูด <laughs> ขอบใจหลายครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นถ้ำอีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่วิวทิวทัศน์บรรยากาศ สวยงามเหมือนกันนะครับ บรรยากาศภูหินปูนนะครับสวยงามมากนะครับ พาเข้าไปชมมึงนะครับ ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ครับ บรรยากาศ ดีนะครับนี่ครับ เป็น หินผานะครับ วิวทิวทัศน์ สวยงามอีหลีครับ นี่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ชมเบิ่งนะครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศ ภูเขาหินปูนนะครับ นะครับ หน้าผาสูงชันนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ยังมาเที่ยวกันมาได้นะครับอยู่แขวงคำม่วนนะครับ เลยเมืองท่าแขกมาบ่ไกลนะครับประมาณ 7-8 โลนะครับ มีวิวทิวทัศน์สวยงามให้ชมจังซี่นะครับ ครับบรรยากาศ สวยงามมากครับ นี่นะครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเบิ่งข้างในนะครับว่ามันมีอย่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไปชมเบิ่ง พระเจ้าเป็นอย่างนะครับอยู่นี่ครับ มีคนอยู่นะครับอยู่นี่ อนุญาตนะครับเด้อ อยู่นี่เป็นอย่างนอนนะคนเดิน
แคม
แคม
บ่แคม
แคม แคมนักท่องเที่ยวบ่หรือแคม
บ่แคมบ่เฮ็ด บ่พวกเฮ็ดทางเด้
พวกเอ็ดทางบ่ครับอ๋อมาพักอยู่นี่
นั่นแหละ
อ๋อสุมเจ้าเอ็ดทาง อ๋อครับครับอันนี้เขาเอิ้นหยังก็
ถ้าประเสื่อม
มันบ่เสื่อม
ถ้ำปลาเสื่อม โอ้ถ้ำอยู่หม้องใด
ทำอยู่เรียกทางสุด
ทางสุดอุ่นคุณน่ะพี่
โอ้ที่ผมขี่รถจักรไป
ขี่ไปอีกจะขี่ไป
ที่ผมขี่รถจักรไปบางหันน่ะสุดน่ะแม่นบ่นำว่าถ้ำบ่น่ะ
แม่นละ
โอ้ผมเห็นอยู่ ผมว่าถ้ำบ่นี่ว่าครับขอบคุณหลายๆครับ ถ้ำปลาเสื่อมเนาะนี่เนาะ
เสื่อม
ครับ ชมวิวบรรยากาศสวยงามนะครับถ้ำปลาเสื่อมเพิ่นว่า ครับ ไปทาฝรั่งพุ่นละบัดนี้ อันนี้ถ้ำปลาเสื่อมนะครับเพิ่นว่า ของที่ผมไปเมื่อกี้นี่ เพิ่นเอิ้นถ้ำปลาเสื่อม ครับ วิวบรรยากาศภูเขาสวยงามมากครับ